Cause I don't want nobody change me now. Cause I like, cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away, you can walk away. Something, something in my mind makes me think, that makes me think that ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me think, that makes me think that ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.
นะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆชาว FiveM GTA ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหมอสิงห์คนเดิมนะครับ วันนี้ก็ผมจะมาทำวิดีโอที่แนะนำผู้เล่นใหม่นะครับผมกับที่เซิร์ฟ Metro Community Liberty City นะครับผมก็คือ map เขาเรียกว่า map ไหน เขาเรียกว่า map เมือง จี ที เอ ห้า เอ้ย จี ที เอ สี่ นั่นเองนะครับ ที่เป็นจำลองในเมืองของกรุงนิวยอร์กนะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เทพีเสรีภาพ เอาเอาเอาเรือมาจากไหนวะ อ่ะ เราไป เราไปจุด จุดที่ผู้เล่นใหม่ต้องควรรู้นะครับผม โอเค จอดเรือแป๊บนะแวบมานะครับ คือผู้เล่นใหม่นะครับ พอสอบ whitelist เสร็จนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็จะมายืนอยู่จุดจุดนี้นะครับนะเห็นเทพีเสรีภาพด้วยนะครับผม ก็จะแต่งตัวจุดนี้นะครับผมอ่าจากนั้นทำอะไรนะครับ พอเราแต่งตัวจุดนี้ให้เปิดแผนที่นะครับ คุณจะพบว่ามีรูปเรือนะครับ นี่นะครับ จะเขียนว่า boat rental นะครับ หรือที่เช่าเรือมีสองฝั่งนะครับผม ให้ไปทำการจุดนั้นนะครับผม ไปที่จุดนั้นนะครับ เพื่อทำการเช่าเรือขึ้นฝั่ง นี้คือจุดที่ผู้เล่นใหม่ต้องมาเช่าเรือนะครับผม ค่าเช่าเรือก็จะนะครับ ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้า นะครับ จนสูงสุดคือ เจ็ดสิบห้า นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหลังนะ ผมจะมาไล่เรียงครับว่าเรือแต่ละลำคือเรืออะไรบ้างนะครับผม โอเคไปเราไปเอาเรือที่เราจอดไว้กันดีกว่า เพื่อไปขึ้นฝั่งนะครับ เซิร์ฟนี้นะครับผู้เล่นใหม่จะทำงานอะไรบ้างนะครับผม ก็เปิดแผนที่ขึ้นมาเลยนะครับนี่คือแผนที่นะครับ อย่างแรกที่ต้องรู้นะครับผม อันนี้คือโรงพยาบาล Metro Community นะครับ จุดที่สองสถานีตำรวจ คือจุดนี้นะครับ Police Station นะครับผม แล้วก็อันนี้คือ อู่ช่างนะครับ Mechanic นะครับผม จุดนี้คือการลาดนะครับผม ที่เห็นเป็นตะกร้าตะกร้าเนี่ยคือจุดซื้อของนะครับซึ่งมีกระจายอยู่ทั่วเมืองแต่จะมี มากสุดเฉพาะเมืองตรงกลางนะครับผมปั๊มน้ำมันนี่จะไม่แสดงขึ้นนะครับผม ก็ ร้านซื้อของอะไรพวกนี้จะเป็นจุดกินข้าวนะครับผม จะมีอยู่ทั่วแมปกระจายอยู่ทั่วแมปนะครับผม ก็เวลาไปซื้อของทำงานอะไรพวกนี้ครับผม เราก็ไปซื้อจุดนี้ครับเช่นงานที่จะมีทำงานขาวตอนนี้นะครับก็จะมีงานนี่เลยครับผม คืออันนี้คือตัดกล้วยนะครับจะได้กล้วยมานะครับอันนี้คือเก็บส้มนะครับผม ลูกศรตัวนี้ก็คือการเก็บ Honey Field นะครับหรือ น้ำผึ้งนะครับผม จุดต่อมานะครับผมคือจุดนี้นะครับคือการเก็บหอยนะครับผม จุดนี้นะครับคือการเก็บปูนะครับ แล้วก็จะมี จุดพวกนี้นะครับก็คือ Gold Field Diamond Field อ่าแล้วพวก Gemstone พวกพลอยพวกนี้ครับแล้วก็น้ำมันนะครับจะขุดอยู่โซนนี้ ของทั้งหมดนะครับจะนำมา process ที่ลานนาฬิกาสีแดงตรงนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ เพื่อนๆถามว่าเราแล้วเราจะไปขายที่ไหนครับเราไปขายกันที่นี่ ดอลลาร์ sell all ครับประมาณนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ โอเคโดดเลยโดดยังไงอะ โดดโดดอะไรอะเชียร์อ๋อตบมือตบมือตบมือเอ้นะครับผม นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเมือง Metro Community Liberty นะครับผม เมืองนี้จะมีลักษณะพิเศษก็คือจะมีบทบาทพิเศษนะครับก็คือสไปเดอร์แมนนะครับผม ต้องลองติดตามดูนะครับ อ่าอันเนี้ยเป็นเรือเรือราคาถูกสุดนะครับผม นั่งได้สี่คน นะนะครับเห็นรถเราไหมรถเราเด่นมากเลย นะ นะครับ นี่ครับ นี่คือรถพยาบาลของเซิร์ฟ Metro Community นะครับ Liberty นะครับ นิวยอร์กนะครับ ดูดู เหมือนอะไรครับ ยูนิ ม็อก
Hey, Matt, this is Lisa.
ยูนิม็อก รัสเซียหรือเปล่านะครับผม
Uh, we met at the bar last night.
ดูครับ ล้ออย่างกับรถจี๊ปเลยนะครับผม ที่ ผมชอบที่สุดเลยครับ
You don't even remember?
ไฟหน้า
We had sex in your car.
สองตา ไฟสูงอยู่ข้างบนครับ ป่ะ เราไปลองกัน
I can't believe it. You don't even remember.
ครับ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญครับที่ผู้เล่นใหม่ไม่ควรลืมนะครับ ก็คือซื้อรถเริ่มต้นนะครับผม ซึ่งเปิดแมปนะครับ จะเป็นรูปรถเนี่ยครับ ก็ไกลอยู่พอสมควรนะ ก็ลองหารถกันนะครับ มาจุดนี้นะครับผม <coughs> ซึ่งรถเริ่มต้นที่แนะนำนะครับ จะเป็นรถป๊อปราคา สองร้อย ดอลลาร์นะครับผม เซิร์ฟนี้นะครับ ถ้ามาเป็นแก๊งหรือมากับเพื่อนเนี่ย ผมว่าแอดมินเขาน่าจะมีรถให้นะครับ หนึ่งคันนะครับผม โอเคนะครับ ก็จุดต่างๆก็ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ <coughs> มีอะไรที่อยากจะสอบถามก็สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับ หรือเพื่อนคนไหนสนใจเมืองก็เดี๋ยวผมจะลิงก์ Discord ทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาบอกผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ลืมนะครับ เซิร์ฟ Metro Community นะครับ เรือมันมีหลายเรือนะครับ เรือแรกที่เราถูกสุดที่เราเลือกมันคือเรือยางนะครับ อันนี้คือเรือที่แพงที่สุดที่ผมเลือกมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรือที่เหลือนะครับ ว่ามันเป็นเรืออะไรครับ ขออนุญาตจอดเรือลำใหญ่แป๊บนะครับ อันนี้คือเรือที่แพงที่สุดนะครับ ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ อ่านะครับ แต่ถ้ามากันเป็นสิบคนผมบอกว่าเรือลำเนี้ยคุ้มครับ ราคา เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์นะครับผม โอเค จอดเรือเรียบร้อยแล้ว ไป เราไปดูเรือลำอื่นกันว่ามันจะรักเป็นเรืออะไรมั่ง แวบโทษ อู้เกือบโดน เกือบโดน รีบขึ้น รีบขึ้น เดี๋ยวฉลามแดก โอเค <coughs> ไป เราวันนี้เราจะมาดูว่าเรือแต่ละเรือมันเป็นเรืออะไรมั่งนะครับผม มาปึ๊บนะครับ เรือลำแรกเนี่ย อ่านว่าอะไร ดิง ดิงฮี่อะครับ ยี่สิบห้า ดอลลาร์เนี่ย เป็นเรือยางนะครับผม ทัวร์โบ๊ท ทางโบ๊ทน่ะ คือเรือลำใหญ่เมื่อกี้นะครับ มา ไล่จากแพง แพง แพงสุดไปหาน้อยสุดกัน เรือลำนี้คือเรืออะไร อ๋อ เป็นเรือยอชต์ครับผม อ๋อ นะครับ นี่ อ่า บันท้ายดีๆนะ ต่อไปเป็นเรือโตโร่ เฮ้ย เรือเร็ว ว้า โอ้ย เรือลำนี้เร็ว สุดยอด สุดยอด เรือลำนี้เรือเร็ว อ๋อ นี่โตโร่นะครับ เรือราคา ห้าสิบห้า ดอล ต่อมาคือ เจ็ตแม็ก นะครับ น่าจะคุ้นเคยกัน เรือลำนี้ โอเค โอเค เปิดไฟได้นะครับ อ๋อ โอเค เรือลำสุดท้ายนะครับ คือเจ้า Sun Trap อ๋อ เป็นเรือตัวนี้นะครับผม อ๋อ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะกันนะครับ สำหรับการเช่าเรือ เรือลำแรกนะครับ ราคาถูกสุดจะเป็นเจ้าตัวเรือยางที่นั่งได้สี่คนนะครับ จากนั้นจะเป็นเรือลำนี้นะครับ ที่ราคาแพง แพงตามมานะครับ แล้วก็เป็นเรือลำนี้ ก็คือเจ้าเจ็ต เจ็ต เจ็ตอะไรทั้งอย่างนะครับผม แล้วก็เป็นโตโร่เรือสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เป็นเรือใบนะครับ แล้วแพงสุดก็คือเจ้าตัวเรือทัวร์โบ๊ทนั่นเองนะครับ โอเค หวังว่าผู้เล่นจะเช่าเรือได้ถูกต้องตามกฎระเบียบนะครับ เอ้ย ไม่ใช่กฎระเบียบ ตาม ตามใจชอบตัวเอง แต่ผม ผมชอบลำเนี้ย ผมไปลำนี้ดีกว่านะครับ เท่ เท่ดีครับ มัน มันเร็วดี เอ้ย คุณจะขับ <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม